ขึ้นไปดูบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งทั้งของคนไทยด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยเพราะว่าโด่งดังไปทั่วโลกนะคะถ้าอยากจะสนุกสนานแบบสงกรานต์อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยต้องไปเชียงใหม่แล้วต้องไปเล่นน้ำที่คูเมือง
ครับ
เอาน้ำจากคูเมืองเนี่ยแหละไปสาดกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยอากาศร้อนด้วยแล้วฝุ่นด้วยแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้นักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันเลยค่ะ
อ๋อ อืม คือใจมันสู้นะ <laughs>
ใช่ใจมันมาแล้วมันไม่ได้เล่นกันมาหลายปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเขาก็จัดเต็มฝุ่นก็ฝุ่นเหอะร้อนก็ร้อนเหอะมาเล่นน้ำกันแบบเต็มที่เขาออกมาเล่นกันตั้งแต่กลางวันเลยนะคะ
เออ ครับ
นะคะก็มาเล่นน้ำกันเย็นแล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็ได้มีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่บริเวณหน้าห้องผู้โดยสารขาเข้าค่ะมีการมอบพวงมาลัยดอกมะลิแล้วก็ของที่ระลึกให้กับผู้ที่เดินทางมานะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้โดยสารชาวต่างชาติค่ะก็มาเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะแล้วก็ยังมีศิลปินนักร้องชาวเหนือแนวเพลงพื้นบ้านล้านนาคุณอบเชยศรีสุขหรือว่าอบเชยเวียงพิงค่ะซึ่งเป็นเจ้าของผลงานปีใหม่เมืองดำหัวปีใหม่
อืม
ดำหัวปีใหม่ที่เวลาช่วงปีใหม่เมืองเขาก็จะเปิดเพลงนี้กันถ้าเปิดนี่ก็คนก็จะร้องอ๋อเนี่ยนะคะแต่ว่างานนี้เนี่ยเขาเชิญตัวจริงเสียงจริง
ครับ
มาร้องกันที่นั่นเลยนะคะก็ได้สร้างความบันเทิงให้กับผู้โดยสารด้วยแล้วก็บรรยากาศของช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ทำให้ เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็คึกคักมากเลยค่ะ